วันนี้ลูกศิษย์ก็ได้มาทำพิธีนะคะ เรียกว่า แก้ตั้งแต่รากชะตานะคะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูเสวยดวงชะตาอ่อนด้านใด การเงินการงานความรักต่างๆนะคะ มาถึง ยังไงก็ต้องจับ ล้างส่งเคราะห์ส่งสิ่งที่ไม่ดีที่ติดตามมาให้เป็นมงคลชีวิตก่อนนะคะ ผูกขวัญ ผูกข้อมือนะคะ แล้วก็ไหว้พญานาคราชขอพรนะคะ เข้าถ้ำเพื่อตัดกรรม แล้วก็ เมื่อคลีนหมดแล้วก็ได้ทำพิธีขอพรนะคะ เข้าสู่ในหอหัวใจของครูนะคะ ขอพรจุดเทียนมงคลจักรวาล เพื่อเปิดแสงแห่งการค้านะคะ วันนี้ลูกศิษย์ก็ทำการค้า อาหารสัตว์เพชรช็อปนะคะ ก็ขายดิบขายดี ตั้งแต่เป็นพนักงานประจำ ตั้งแต่เป็นผู้บริหารนะคะ ก็ได้ตัดสินใจมา ประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็เจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่ได้มาทำพิธีการที่สำนักเทียนมงคลจักรวาล ขอให้แสงแห่งเทียนมงคลจักรวาล เปิดแสงแห่งความสำเร็จกับทุกคนด้วยเทอญ